ามเซาบ่ให้เซาข่อยอยู่ฟรีเด้ <laughs> เอาที่เจ้าสบายใจว่าซั่นเด้ หนึ่งว่าซั่นนะมาแล้วว่าซั่นนะฮะตกลงเจ้าสิให้ข่อยเช่าหรือบ่ให้เช่า ไม่ผมมาขอเช่าที่กับอ่านี่ครับสี่สิบสี่ท่านนะครับ มาขอเช่าที่กับอ่าพี่ตั้มนะครับนะครับ ช่างตั้มนะครับ
มันเป็นมันเป็นเดินอยู่ไม่ไปอย่างไร
ฮะ
มันเป็นเดินอยู่มีไปอย่างมาอยู่สิดอก
เอาก็ให้มันเป็นรูปเป็นร่างตัวก็เจ้าก็สิมาเช่าห้วย
ปล่อยเช้าก็ยังว่า
บ่ให้เช่าก็ให้อยู่ฟรีซะท่านน่ะ
ไปอยู่ทั้งนั้น
โอ้
เข้าใจ
ฮะ
ไม่ไปอยู่ทั้งนั้น
จะจะเจ้าบ่ให้เช่าข่อยก็สิขออยู่ฟรีมาป่วนช่างตั้มมาสั่นตกลงสิให้สิให้เช่าหรือสิให้อยู่ฟรีข่อยถามเจ้าดู
ไม่อยู่ทั้งไม่อยู่ทั้งสอง
มาเถียงมาเถียงเอาเลยฮะ
ไม่อยู่ทั้งสอง
เอาร้อยกว่าคนนี่พวกเจ้าวางไหนเอาเนี่ยข่อยเพิ่งขึ้นไล่ได้หนึ่งนาทีนี่เอา
นะ นะ
ร้อยกว่าคนนี่วางในสร้างตั้มเจ้าคือผมหนามาขึ้น <laughs> ฮะเจ้าสิให้ข่อยอยู่ฟรีหรือสิให้ข่อยเช่าเอาข่อยถามเจ้าดูถามดีๆ
จังหวะขึ้นเบื้องก่อน
ขึ้นเบื้องก่อนนะครับ เอฟ ซี ดูดูว่าช่างตั้มเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับสิแล้วง่ายบ่นี่
จังหวะเฮ็ดไปนี่ละ
โอ้ย
แต่นี่ไปหาเกี่ยวเขาบ่แล้วบ่
<laughs> หาเกี่ยวเขาเลยติเราดิโอ้ยหน้าม้ามาสั่นวะ
เกี่ยวเขาถ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแล้วผมนะ
มาตุนแต่แต่นี่มาเกี่ยวเขาคนสิได้อยู่ละมาเนาะ
ฮะ สรุปเอ่อ
ฮะ
สรุปว่าเจ้าสิให้ข่อยเช่าหรือสิให้อยู่ฟรีถามก่อนเนี่ย
โอ้ยจะเฝ้าถามมันแล้วซะก่อน
มันแล้วซะก่อน
เออหนูเปรี้ยวจังอันจังแนวอยู่นี่ก็
สิแล้วมื้อใดถามแหน่
จังว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้ซีเรียส
โอ้อันนี้ข้อซื้อต่อซะไปหาร้อยไป
ไปเลย
อยู่ข้อน่ะ
อันนี้นะ
เออ
โอ้ยซื้อไว้เนี่ย
ห้าร้อยจะชุบมากเลยนั่นแหละ
อืม
<laughs> เอาอันนี้ให้น้องอย่างครับเลยครับ
อันนี้บอก
เออ
จักเราเป็นห้องมือห้องหยังอะไรจัก
ก็นั่นล่ะก็ยังว่าให้ข่อยเซาซาอันนี้เป็นห้องนอนเจ้าบ่
ฮะ
อันนี้ห้องนอนเจ้าบ่เป็นออฟฟิศเจ้าบ่
อ่า
เอออันนี้ก็เป็นของข่อยซาโอ้ถ้าบ่เอาบางนี้ก็ได้เอาเอาข้างๆนี่ก็ได้ข่อยสิมาเฮ็ดเอานี่ข่อยสิเฮ็ดเอาดอกเอาเจ้าของเจ้านี่ข่อยสิซื้อต่อนี่ว่างไหนสิขายบ่ขาย
สามล็อกเลย
เออ
สามล็อก
เออ ข่อยพ่อข่อยซื้ออุปกรณ์ปุ๊บข่อยก็สิจ้างเจ้าเฮ็ดให้นี่ วางไหน คิดคิด <laughs> คิดเบิ่งซะก่อนนอนคิดเอาเนี่ยอย่าคิดโดนนะครับผมถามมาหลายมือแล้วดิ
โอ้ยคิดเบิ่งซะก่อนนั่นน่ะ
นั่นไหนสิให้คำตอบข่อย
โอ้ยเป็นไงคำโตไว้ก็ได้กระโดดเนาะคิดคักๆซะก่อนไหม
อันนั้นเฮ็ดหอควายเด้อ
อืม
ปูก็แบบเฮ็ดนั่นขึ้นบันไดขึ้นไปนั่งข้างเทิง แล้วก็ตัดอ่าต้นนี้ออกให้มันต่ำๆนี่นี่ ตัดออกมันต่ำๆมันเนี่ยไป เฮาเอาสลิงมาจากพุ่น มาทางนี้แบบเวลาข่อยต้องการอะไรข่อยก็สิบอกว่าสร้างตั้มเอามาให้แน่พุ่นข่อยก็สิไปอยู่หอคอยทางพุ่น เออเฮ็ดสลิงเขาหากันเฮ็ดลอกชักลอกดึงเอาเข้าใจบ่ เวลาส้นเกี่ยวเขาก็ชักลอกใส่กันกลางทางไปเป้ง <laughs> โอเคบ่ เอ้าเนี่ยชักเนี่ยสลิงไอ้พุ่นน่ะ
มันแล้วมันแล้ว
ชักลอกส้นแก้วเขากลางทางก็ได้ผู้หนึงอยู่หอคอยทางพุ่นผู้หนึงอยู่หอคอยทางพี่ โอเค ชักลอกส้นแก้วกลางทางเป้งอะไร
มันแล้วแต่ก็มันแล้วแต่ก็ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นนี่ก็
<laughs> นี่เด้เห็นบ่นี่เฮ็ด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 บันไดขึ้นไปเลยนี่ ปูปูกระเบือนเอาแผ่นปูเลยแล้วก็เฮ็ดหลังคาขึ้นด้วยข่อยอันนั้นตัดออกเฮาก็สิชักลอก ชักลอกตีละครั้งเลยเนาะ ชนแก้วชักลอกชนแก้วเจ้าอยู่เจ้าอยู่หอคอยนี่เขาอยู่หอคอยพุ่น
ไม่บ่หอยไปโลดจะไปหาเดียวกัน
เออกะเฮ็ดกะเฮ็ดแบบอ่าชักลอกดึงเจ้าของน้ำแบบให้มีอันอิหยังก่อนมีหม่องนั่งแหมชักลอกดึงเคยเคยเห็นบ่
นี่บ่อยากขอนทางก็เฮ็ดกระเช้าหอยไปได้แล้วตรงๆไป
เออให้กระเช่าหอยไปแล้ว <laughs> เอาเนาะเอาของสั้นเนาะ
เออมันแล้วแต่ก่อน
เออโอเคเฮาตกลงตรงกัน ข่อยบ่เซาก็ได้เดี๋ยวข่อยจะไปอยู่หอคอยฟังพุ่นจะอยู่หอคอยฟังนี่ อาจารย์เฮาบ่มีหยังเฮ็ดเฮาก็จะบางมื้อเฮาก็นั่งหอคอยไปนั่งเจอกันอยู่กลางกลางทาง ชนแก้วกัน แล้วก็ดึงกับไผกับมัน
ไปกินคนละคนละปังเนาะ
เออแมนโอเคครับเอาตามนั้นเนาะ